สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งในวันนี้นะครับผมนะก็อยู่ในเกม ROV นะครับผมนะต่อจากเมื่อกี้เลยนะครับผมนะวันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะมาดู skin ใหม่ของ Enzo นะครับผมนะเป็นตัวของคุราปิก้านั่นเองนะครับผม skin ของHunter x Hunter นะครับผมเนาะก็เป็นตัวโซ่นะครับผมนะก็ ตัวนี้คาดว่าอุ้ยเอฟเฟกต์อุ้ยได้อยู่นะอุ้ย ทำไปเล่นไป ดูดิ อ้าว อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไร มันเป็น bug หรือว่าอะไรนะครับผมอันนี้ก็เป็น mod skin นะครับผมนะบางเอฟเฟกต์ก็อาจจะมาไม่ครบนะครับผมเนาะอาจจะมาจริงๆมันอาจจะแบบไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับผมนะถ้ามาเป็นอย่างนี้มันจะโกงเกินนะบอกมองไม่เห็นโซ่เนี่ย มันจะโกงเกินเขาเรียกว่าอะไรใช้แบบสายแปรสภาพไงแบบทำไม่สามารถมองเห็นนะ ulti ก็ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับตัวเอนโซนะครับผมนะคุราปิก้า อุ้ยเท่อยู่นะเอฟเฟกต์มันอลังการอยู่นะเนี่ยทำเล่นไปทุกคน เรามาดูกันดีกว่าว่าตัวนี้มันจะโดน buff ขึ้นมาหรือเปล่านะฮะ <laughs> เฮ้ยเท่อยู่เท่อยู่นะครับผมนะสำหรับตัวคุราปิก้าตัวนี้ท่า warp มีไหมลองดูดิ เอ้ยมีว่ะมีท่า warp แต่ทำไมกรไม่มีท่า warp อ่ะ เนี่ยประมาณนี้ท่า warp ท่า warp ก็จะเป็นแบบเป็นฉากของในเมือง Hunter x Hunter เลยนะครับผมดูดิ มันเหมือนไม่มีอะไรจะใส่มาแล้ว <laughs> เอาจริงๆว่า หลังๆมาแบบว่า skin collab มาท่า warp แม่งโคตรไร้สาระเลย เอ้ยแต่ผมชอบ ulti มันมากเลยคือแบบว่าเหมือนแบบปล่อยเน้นตลอดเวลาเลยทุกคน เฮีย โอเคประมาณนี้ฮะสำหรับตัวคุราปิก้า จริงๆจะมี ฮิโซกะอีกนะครับผมนะเราติดตามกันได้นะครับผมนะฮิโซกะคือผมแบบ โคตรผิดหวังกับตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะฮิโซกะนี่คือแบบ เดี๋ยวค่อยไล่ยาวนะครับผมเชื่อว่าแฟน Hunter x Hunter ก็น่าจะผิดหวังกับฮิโซกะนะครับผมนะ แต่ skin กอนหรือว่า skin ของคุราปิก้า skin คิรัวนี่มันก็ยังโอเคไงมันยังโอเคมันยังอยู่ในธีมเรื่องแต่ฮิโซกะแม่งฉีกเลยคือฉีกมากอ่ะแม่งรับไม่ได้เลยนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวเราดูกัน โอ้เนี่ยสำหรับคุราปิก้าประมาณนี้นะครับผมนะ โซ่สัตว์สาบานนะครับผมนะถูกล่ามไปที่เรียบร้อยอุ้ยเอฟเฟกต์โซ่เปลี่ยนด้วยเนี่ยสังเกตดูเฮียเท่ว่ะ โห โอ้โห เฮ้ยผมลืมเปิดเสียงให้ฟัง ดูดิ
繋いでおかなければならないような
เนี่ยผมลืมเปิดเสียงให้ฟังผมก็ว่าแล้วทำไมคลิปมันเงียบๆสับก่อนเมื่อกี้ก็เสียงเงียบๆหน่อยนะทุกคน <laughs> ลืมเปิดเสียงให้ฟังเลยก็ว่าอยู่
念能力でオーラを。
เสียงก็จะเป็นภาคแบบภาคญี่ปุ่นนะครับผมนะ skill สอง โอเคเดี๋ยวผมจะลองแบบเอฟเฟกต์ตอนฆ่าได้นะถ้าจำไม่ผิดคือเอนโซมันจะแบบ มีเอฟเฟกต์ตอนฆ่าได้นะเดี๋ยวดูกันดีกว่าว่ามันฆ่าได้แล้วจะเป็นยังไง เขาไม่เดินมาเพื่อน
どこまで走ればいいのかわからない。
<laughs> อ๋อของมั่วเลย
人は迷った時、分かれ道を選ぶ。
ขอดูเนตรสีเพลิงหน่อยน่าจะเป็นเนตรสีเพลิงนะ เนี่ยประมาณนี้ <laughs> เอา ไม่มีแบบร่างแบบเนตรสีเพลิงเหรอโอ้โหแต่มันจริงร่างเนตรสีเพลิงก็ไม่ต่างเลยแตกต่างเลยจากปกตินี่หว่า เนี่ยชี้โหดมาก โอเคนะครับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูฮิโซกะบ้างดีกว่านะครับฮิโซกะนี่แบบไล่ยาวเลยผมว่าสำหรับตัวคุราปิก้าประมาณนี้นะครับผมนะไม่น่ามีอะไรละ เดี๋ยวค่อยเอาไปเล่นแบบจริงให้ดูนะว่าเล่นจริงมันจะเป็นยังไงเนาะ เนี่ยเชี่ยโคตรเท่
なければならないような場所は、この世で野放し。
หวัดดีคุราปิก้า
つないでおかなければならない。
โอเคสำหรับคุราปิก้าประมาณนี้นะครับผมนะฮะโอเคก็ไปเจอใหม่ในคลิปต่อไปนะเป็นฮิโซกะนะครับผมเนาะ